ง่ายที่สุดก็คือเมื่อวาน เพราะมันผ่านไปแล้ว ดีที่สุดก็คือมื้อนี้ เพราะเฮายังหายใจอยู่ ยากที่สุดก็คือมื้ออื่น เพราะเฮาบ่ฮู้ว่ามันสิเกิดอิหยังขึ้น ชีวิตก็ปานหนังสือ ซุมื้อคือหน้าใหม่ ซุเดือนคือบทใหม่ ซุปีก็คือเล่มใหม่ มีสุขมีทุกข์ยามเปิดอ่าน เฮาเปิดผ่านมาแล้วก็ปล่อยให้เรื่องราวทั้งเบิดอยู่ในความทรงจำ ขอให้เก็บเรื่องดีๆเอาไว้ แต่ถ้าเรื่องบ่ดีก็เก็บไว้เป็นบทเรียนสอนใจ มื้ออื่นก็ปานการเปิดหนังสือเล่มใหม่ สิ่งที่เฮาพบพ้อคือสิ่งใหม่ บ่ว่าสิพ้ออิหยังมันคือการเรียนรู้และสู้ไป แล้วเฮาสิผ่านมันไปได้ คือกันกับซุเทื่อที่เคยผ่านหั้นละ บ่มีมิตรสหายอิหยังสิยิ่งใหญ่ไปกว่าความรู้ บ่มีศัตรูอิหยังสิยิ่งใหญ่ไปกว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย บ่มีความฮักใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าความฮักของพ่อแม่ บ่มีอำนาจใดสิยิ่งใหญ่เกินกว่ากฎแห่งกรรม บ่มีคุณงามความดีอิหยังสิยิ่งใหญ่เกินกว่าความกตัญญูกตเวที บ่ว่าผู้ใดสิยังอยู่ บ่ว่าผู้ใดสิหายไป สุดท้ายเฮาก็ยังเป็นเฮาอยู่คือเก่านี่ละ ยอมรับความจริงให้เป็น ว่าโลกใบนี้มันบ่ได้มีอิหยังเป็นคือเก่าตลอดไปดอก เวลาเปลี่ยนคนเปลี่ยนซุสิ่งซุอย่างมันเปลี่ยน เกิดเพื่อพ้อความจริงกันซุคนหนีบ่ม้ม หาจุดสบายใจให้พ้อ มีความสุขแบบใดพาเจ้าของไปอยู่หม่องนั้น บางเทื่อบ่ต้องไปตั้งคำถาม แล้วก็บ่จำเป็นต้องไปหาคำตอบ หนักหลายก็วางลงให้เป็น ยอมรับความจริงให้ได้ส่ำนั้นพอ เฮาสินิ่งสงบกว่าเก่า ถ้าเฮาผ่านอิหยังมาหลายขึ้น เฮาสิเงียบกว่าเก่า เพราะเฮาเข้าใจอิหยังหลายขึ้น เฮาสิมีความสุขหลายขึ้น ถ้าเฮาบ่ได้คาดหวังอิหยังจากคนอื่นหลาย หันมาใส่ใจและสร้างตัวเจ้าของให้มีคุณค่า อย่าด้อยค่าตัวเจ้าของเป็นเด็ดขาด ชีวิตเฮานี่ล่ะมีค่าที่สุดแล้ว เฮาเมื่อยส่ำใดมีแค่เฮาที่เห็น เฮาพยายามส่ำใดมีแค่เฮาเท่านั้นที่ฮู้ เฮาเครียดปานใดมีแต่เฮาเท่านั้นรับมือมัน เฮาทุกข์ใจปานใดมีแค่เฮาที่ฮู้รสชาติของมัน บ่มีผู้ใดเข้าใจเฮาเท่ากับเฮาเข้าใจเจ้าของดอก ถนอมเจ้าของไว้ดีๆ หาความสุขให้เจ้าของหลายๆเด้อพี่น้อง หัดเป็นคนหูหนวกแน่ถ้าเรื่องนั้นบ่มีสาระ หัดเป็นคนใบ้แน่ถ้าบ่แม่นความจริง หัดเป็นคนตาบอดแน่ถ้าเรื่องนั้นบ่มีประโยชน์ หัดเป็นคนโง่แน่ถ้าเรื่องนั้นเฮ็ดให้เฮาฉลาดขึ้น หัดเป็นคนแพ้แน่ก็ได้ดอกถ้าเรื่องนั้นเฮ็ดให้ชีวิตมีความสุข อาจสิฝืนความรู้สึกแน่ แต่อาจเฮ็ดให้ซุอย่างดีขึ้นก็ได้ อย่าเป็นคนใจบอด ถ้าแนมบ่เห็นข้อดีของคนอื่น แล้วก็แนมบ่เห็นข้อเสียในโตเจ้าของ บ่ฮู้อย่าเว้า บ่แม่นเรื่องเจ้าของอย่าเว้า หัดเปิดใจเปิดหูเปิดตาแน่ สิได้เห็นได้พ้อหลายสิ่งหลายอย่าง โลกสวยเกินไปมักสิอยู่ยาก ในสังคมที่เงินสำคัญกว่ามิตรภาพ คนจริงใจสิกลายเป็นคนโง่ คนฉวยโอกาสสิกลายเป็นคนฉลาด ให้กล้าเว้าในสิ่งที่ควรเว้า กล้าปกป้องตัวเจ้าของยามถูกเอาเปรียบ กล้าปฏิเสธถ้ารู้สึกว่ามันบ่แฟร์ เลือกดีกับคนที่ควรดี ซุอย่างต้องมีขอบเขตแห่งความสบายใจ ให้ใจกับคนที่จริงใจกับเฮาก็พอ บ่ต้องโลกสวย บ่ต้องย้านมีคนบ่คบ ถ้าหาความจริงใจกับผู้ใดบ่ได้ บ่ต้องคบไผ สบายใจที่สุด ที่สำคัญก็คือเบิ่งคนให้ขาดแล้วตัดคนให้เป็น อย่าไปโทษสิ่งแวดล้อม ถ้าเฮาเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี มีจิตใจที่เข้มแข็ง มีเป้าหมายที่ชัดเจน บ่อ่อนด้อยให้อุปสรรค บ่ลดละความพยายาม ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดีแล้วก็พร้อมสิเบ่งบาน ตั้งสติเติบโตเรียนรู้ในทุกสถานการณ์